วันพฤหัสที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด นำโดย ว่าที่ร้อยโทอนันต์ เมาะราศี รองปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการจัดทำระบบและข้อมูลชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมจัดทำแผนชุมชน ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โดยมีนายอำนวยอายุวัฒน์ สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน ประธานชุมชน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ เพื่อรวบรวมปัญหาและความต้องการของประชาชน เพื่อจัดบริการสาธารณะ พร้อมทั้งเก็บข้อมูลจากประชาชน อี ไอ ที และให้คำแนะนำในการกรอกแบบประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการปฏิบัติงานของหน่วยงานรัฐ ไอ ที เอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอดจนการใช้ข้อมูลประกอบการจัดทำแผนพัฒนาชุมชนให้เป็นปัจจุบัน ณ ศูนย์สาธารณสุขมูลฐาน ชุมชนท่านคร เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด